นับว่าเป็นเกมที่ผลการแข่งขันออกมาผิดคาดพอสมควรเมื่อทีมที่ยึดตำแหน่งจ่าฝูงมาอย่างยาวนานอย่างเชลซีพลาดท่าไปบุกพ่ายกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสกอร์3-2 ทั้งที่ในเกมนี้พวกเขาขึ้นนำไปก่อน 2 ครั้งแต่ทว่าครึ่งหลังกลับโดนทัพขุนค้อนยิง 2 ประตูแซงชนะจนพลาดท่าเสียตำแหน่งจ่าฝูงกับเรือใบสีฟ้าที่ทำคะแนนแซงขึ้นไปสัมผัสความหนาวกันบ้างหนำซ้ำพวกเขายังต้องหล่นมาอยู่อันดับที่ 3 ว่าแต่เกมนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าจะเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับว่ากันรูปเกมนัดนี้คงต้องบอกกันว่าไม่น่าเชื่อว่าจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของเชลซีเพราะรูปเกมโดยรวมนั้นเชลซีก็ไม่ถึงกับฟอร์มแย่โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกที่ทัพสิงห์บลูดูจะเหนือชั้นกว่าทั้งในเรื่องของการครองบอลที่ทำได้อย่างลื่นไหลการขึ้นเกมจากหลังไปหน้าก็แทบจะไม่มีใครติดขัดสามารถลำเลียงบอลไปถึงหน้าปากประตูของฝั่งเวสต์แฮมได้ตลอดการเข้าทำก็มีทั้งจังหวะยิงไกลการเจาะเกมรับของทัพขุนค้อนเข้าไปยิงประตูจนกระทั่งได้ประตูออกนำไปก่อนจากเตียโกซินวาที่มงลูกเตะมุมเข้าไปแต่ทว่าสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็ดันเกิดขึ้นเมื่อฝั่งเชลซีดันเล่นพลาดกันเองจนนำมาสู่การเสียประตูตีเสมอจากจังหวะที่จอร์จินโญ่ส่งบอลคือหลังขณะที่มีนักเตะเวสต์แฮมวิ่งกดดันเอดูอาร์เมนดี้ซึ่งทำให้ในด่านรายนี้นะครับเล่นได้ยากจนทำพลาดเสียจุดโทษก่อนจะเป็นมานูเอล ลานซีดี้ยิงตีเสมอเวสต์แฮมได้สำเร็จแต่ถึงอย่างนั้นนะครับทุกอย่างก็เหมือนจะกลับมาเข้าฝั่งทางเชลซีอีกครั้งเมื่อพวกเขาได้ประตูออกนำไปก่อน2-1จากเมสันเมาท์ทำให้ดูเหมือนว่าช่วงครึ่งหลังทัพสิงห์บลูจะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นและคงไม่ใช่เรื่องยากที่พวกเขาจะเก็บชัยชนะในนัดนี้เพราะด้วยผลงานเกมรับของเชลซีที่ก่อนเกมนี้นะครับพวกเขาเป็นทีมที่เสียประตูคนน้อยสุดในลีกยังไม่เคยถูกคู่แข่งยิงได้ถึง2ลูกในเกมลีกเป็นสถิติที่การันตีความเหนียวของเกมรับได้เป็นอย่างดีหากแต่ว่าในช่วงครึ่งหลังกลับไม่เป็นอย่างนั้นแม้ว่าเชลซียังครองบอลได้มากกว่ามีโอกาสยิงมากกว่าแต่ทว่าก็ไม่สามารถยิงประตูเพิ่มได้กลับกลายเป็นโอกาสยิงเข้ากรอบเพียง2ครั้งของฝั่งเวสต์แฮมมาจากการยิงของจารอดโบเว่นและอาเธอร์มาซูอากูกลับสามารถเปลี่ยนเป็น2ประตูจนพลิกกลับมาแซงชนะได้สำเร็จไปซะอย่างนั้นซึ่งเราคงต้องยกเครดิตให้กับเดวิดมอยและลูกทีมของเขาที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างมากโดยในเรื่องของแท็กติกเดวิดมอยนั้นเป็นอีกเกมที่กุนซือรายนี้แสดงเห็นว่าวิธีการของเขาสามารถทำให้ลูกทีมต่อกรกับทีมใหญ่ได้สบายๆโดยการเล่นแบบรู้จักศักยภาพของตัวเองที่แม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่มอยก็ไม่สั่งให้ลูกทีมเปิดเกมรุกแลกกับเชลซีแต่อย่างใดหากแต่มันเป็นการเล่นไปตามจังหวะเกมช่วงไหนต้องเล่นเกมรับก็ลงมาช่วยกันทั้งทีมซึ่งเมื่อมีจังหวะสวนกลับก็โจมตีได้อย่างรวดเร็วออกมากๆโดยเฉพาะในรายของมิคาเอลอันโตนิโอและจารอดโบเว่นที่เล่นงานเกมรับของเชลซีให้เจอกับงานยากอยู่หลายครั้งแม้ว่ารูปเกมส่วนใหญ่เชลซีจะครองบอลได้เหนือกว่าแต่ทว่าเดวิดมอยก็ไม่ได้ถึงกับลูกทีมตั้งหน้าตั้งตากรับซะอย่างเดียวหากแต่เป็นการรอโอกาสที่เหมาะสมซึ่งจะเห็นได้ว่ามีช่วงเวลาที่เวสต์แฮมนะครับได้ทำเกมรุกบุกกดดันเชลซีอยู่หลายรอบเหมือนกันนอกเหนือจากแท็กติกของน้ำมอยแล้วนะครับสิ่งสำคัญที่ต้องยกเครดิตให้เต็มๆนั่นคือนักเตะของเวสต์แฮมที่มาสู้สุดกำลังนักเตะทุกคนช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่ทุกจังหวะโดยเฉพาะในรายของมิเคลอันโตนิโอนะครับที่คึกคักเอามากๆส่งผลให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆคึกคักตามไปด้วยและก็การถูกนำไปก่อนถึง2ครั้งไม่ทำให้พวกเขาถอดใจและสามารถพลิกกลับมาชนะได้เฉยเลยอย่างไรก็ตามถ้าหากจะมองไปถึงปัญหาที่ทำให้เชลซีพบกับความพ่ายแพ้ในเกมนี้คงต้องชี้ชัดไปที่ปัญหาใหญ่ที่พวกเขา กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ครับกับการที่นักเตะตัวหลักหลายคนมีอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นเอ็นโกโลกองเต้มาเตโอโควาซิชเบนชิเวลเทเรลชาโลบามีนำซ้ำนะครับคนที่เพิ่งจะหายเจ็บมาในช่วงก่อนหน้านี้อย่างโรเมลูลูกากูก็ยังอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมสักเท่าไหร่ซึ่งการขาดนักเตะตัวหลักไปหลายคนขนาดนี้แน่นอนว่ามันย่อมส่งผลเสียต่อเชลซีอยู่ไม่น้อยไล่เรียงตั้งแต่ตำแหน่งกองหลังการขาดเบลชิเวลนั้นมันลดทอนความอันตรายของเกมริมเส้นฝั่งซ้ายของทัพสิงห์บลูไปทันทีเพราะว่าซีซั่นนี้ชิเวลกำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มทำผลงานไปแล้ว3ประตูกับ1แอสซิสต์แม้จะยังมีมาร์กอสอลองโซทดแทนตำแหน่งนี้ก็ตามแต่หากว่ากันตามตรงความน่ากลัวในเกมริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับยังคงไม่อันตรายเท่ากับช่วงที่มีเบนชิเวลอยู่ในทีมแน่นอนส่วนแผงกองกลางการขาด2มิดฟิลด์คนสำคัญอย่างกองเต้และโควาซิชทำให้เกมแดนกลางของเชลซีลดทอนความแข็งแกร่งลงไปมากเพราะว่าการขาดนักเตะอย่างกองเต้ที่สามารถตัดเกมคู่แข่งได้อย่างอยู่หมัดส่งผลให้เชลซีนะครับถูกคู่แข่งเจาะจากตรงกลางได้ง่ายอีกทั้งยังแย่งบอลกลับมาครองได้น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดมาเตโอโควาซิชต้องบอกว่าซีซั่นนี้เป็นช่วงที่เจ้าตัวฟอร์มดีสุดตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเชลซีแล้วก็ว่าได้ผลงาน1ประตูกับ5แอสซิสต์คงจะสามารถเป็นคำตอบได้อย่างดีว่าเชลซีจะได้รับผลเสียกับการขาดแข้งรายนี้มากขนาดไหนซึ่งหลังจากนี้นะครับแฟนสิงห์บลูคงได้แต่ภาวนาว่านักเตะเหล่านี้จะสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามได้ในเวลาอันใกล้เพราะไม่เช่นนั้นเส้นทางการลุ้นแชมป์ของเชลซีมันคงจะยากและขรุขระเอามากๆอย่างไรก็ดีนะครับแม้เกมนี้สิงห์บลูจะพบกับความพ่ายแพ้แต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องแย่เพราะโดยรวมยังถือว่าพวกเขายังอยู่ในฟอร์มที่ไม่ถึงขั้นกับแย่มากมายอะไรนักแถมยังมีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องเป็นเรื่องในแง่ดีกับการที่นักเตะในเกมรับของสิงห์บลูนะครับสามารถทำประตูได้อีกแล้วซึ่งหากนับเฉพาะการทำประตูของนักเตะตำแหน่งกองหลังเชลซีทั้งหมดยิงในเกมลีกรวมกันไปมากมายถึง14ประตูซึ่งมันคิดเป็น 40% จากทั้งหมด35ประตูที่เชลซียิงได้ในซีซั่นนี้ถือว่าเป็นทีมที่มีนักเตะตำแหน่งกองหลังยิงประตูได้เยอะเอามากๆเลยล่ะครับหากแต่ไม่ใช่แค่การทำประตูเท่านั้นที่กองหลังเชลซีมีส่วนร่วมกับเกมรุกของทีมแต่ทว่าในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมจากแดนหลังไปแดนหน้าแนวรับสิงห์บลูก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในเรื่องของการผ่านบอลที่แม่นยำทำให้มีความผิดพลาดในการขึ้นเกมน้อยมากไม่เพียงเท่านั้นนะครับยังสามารถลำเลียงบอลขึ้นไปด้วยตนเองซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่ามีหลายจังหวะที่อันโตนิโอ โรดิเกอร์กระชากบอลพาลุยเดี่ยวขึ้นไปในแดนคู่แข่งและยังขึ้นไปมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์เกมรุกอยู่บ่อยครั้งนับว่าเชลซีนะครับเป็นทีมที่มีกองหลังทำหน้าที่สารพัดประโยชน์และมีผลงานที่โหดเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามแม้ว่าความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้เชลซีเสียตำแหน่งจ่าฝูงให้กับเรือใบสีฟ้าแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะไม่สามารถกลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมได้เพราะด้วยรูปเกมที่ยังดีด้วยแท็กติกที่วิธีการยังมีอนาคตพวกเขายังดีพอจะกลับไปอยู่จุดเดิมได้อย่างแน่นอนแต่จะสามารถทวงบัลลังก์คืนได้หรือไม่นั้นน่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องรอติดตามกันตอนต่อไปแล้วล่ะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ